เชื่อได้
ใช่
ทั้งหมดแปดสิบครับที่สกอร์เออสแกนได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เลยต้องมาถ่ายเก็บเพราะว่าเคยถอน
ครับ
ถอนแล้วรากรากมันขาดมันไม่สมบูรณ์ค่ะ
เออ
แล้วเจ็บค่ะไปไหนแล้วคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะแป๊บหนึ่งนะ
สักชั่วโมงหนึ่งผมส่งไป
ได้ได้เลยค่ะอือเก็บไว้ก่อนเหมือนฟ้าประทานมาเลยค่ะคุณอาแบบว่าจู่ๆเขาก็ล่วงมาอยู่ต่อหน้าเราอะ
ครับ ครับเหมือนกับให้เราคิดค้นว่าวิเคราะห์ว่าจะทำยังไงมันให้มันเป็นไปได้
แล้วสมบูรณ์ ค่ะโดยที่ไม่หนูไม่อยากโกกผมแล้ว
ครับ
เพราะว่าพอโกกแล้วอะเมื่อก่อนนี้ตรงนี้หนังหัวแบบโบเลยนะคะคือแบบผมหายเลยค่ะ
ผมมันใช้ความร้อนอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
คือผู้หญิงโกกผมอะมันจะงอกไวมาก
ครับ
แล้วมันก็จะงอกขึ้นเรื่อยๆเร็วมาก
ครับ
แล้วก็ร่วงแล้วก็บางเห็นหนังหัวโบอย่างเงี้ย
ครับเออค่อยๆค่อยๆหมดไป
ใช่นี่ของหนูผมดูดิ
ครับ
อ่าถ้าถ้าถ้าผมที่ทำสีมันจะดำคึบพร้อมกันเลย
ใช่ใช่ใช่
มันจะดำยังไงก็สวยค่ะทีนี้ของหนูอ่ะมันจะเป็นแบบงอกงอกมาแล้วแล้วดำก็ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่
เอออย่างนี้มันมัน
ห้าหกปีนะคะเนี่ย
ครับอย่างนี้ถือว่าได้ผลอยู่นะ
ใช่ค่ะห้าปีแต่ว่าผมหนูกลับมาแบบ
มันงอกขึ้นได้เต็มที่ไอ้บางผมเจอพักพวกบางรายนะค่อยๆหลุดหลุดแล้วมันตรงนั้นไม่ขึ้นอีกเลยฮะ
ดี ใช่ ผม ใช่ค่ะ
ค่อยๆขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้
แล้วก็ถ่ายเก็บตั้งแต่วันแรกเลย
อ่ามีหลักฐานถ่ายจากคนไหนนะจนคนรู้จักอย่างเงี้ยแล้วรากผมมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ต้องมียาให้เขากินบำรุงอะไรด้วยนะ
ไม่มียาค่ะหนูสระผมอย่างเดียว
อ๋อใช้เรียกว่าสมุนไพรที่ว่า
สระผมสระแล้วนวดผมเหมือนปกติเลยค่ะ
ครับ
หอมแล้วก็คือหนูเก็บเป็นตัวอย่างของหนูหกตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะแล้วผมหนูแบบ
มันมันขึ้นเต็มที่ฮะเต็มที่
ดก ใช่แล้วสีเทาสีแบบสวยอ่ะ
ก็ก็ต้องมีไอ้พวกยาหรือสมุนไพรอะไรช่วยด้วยหรือเปล่าหรือไม่ต้องเลย
ไม่ค่ะสระผมอย่างเดียวเลยค่ะ
โอ้ย
สระแล้วก็นวดเหมือนที่เราใช้ตามทั่วๆไปเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ผมผมว่าอีกหน่อยมีขึ้นแล้วนะ
ค่ะสบายๆเลยค่ะ
ครับโอ้ยนั่นก็ดีครับรับรองอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้มีหลักมีฐานนะ
<laughs> ดีใจ ค่ะ
อีกหน่อยคนหากันนะ
ใช่มันต้องมีหลักฐานเราจะพูดปากเปล่ามันไม่ได้
ไม่ได้ฮะคือมีหลักฐานจากที่ไหนมีเพื่อนบ้านคนไหนลองดูแล้วมีตัวจริงปรากฏให้เห็นชัดคนก็เสาะหากันนะฮะ
ค่ะอายุหกสิบเจ็ดข้างบ้านเนี่ยแล้วก็มีคุณตาอายุแปดสิบสามพอใช้ปั๊บผมผมดำขึ้นใหม่ตุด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 
ครับ อ๋อค่อยๆขึ้น
ใช่
อย่างของผมแปดสิบสองเนี่ยมันต้องงอกหมดแล้วฮะ
ใช้ได้มันจะขึ้นมันจะขึ้นเป็นโคนดำเลย
แต่ไอ้เส้นผมมันมันก็มีบางลงก่อนเส้นผมมันหนาเดี๋ยวนี้มันบางเลย
ใช่แต่แปดสิบกว่าเขาไม่อะไรแล้วอะค่ะ
ครับ
แต่ไอ้พวกที่มันยังไม่แก่สุดอะก็
ครับ
ก็ดูแลสักหน่อย
ประคองนะประคอง ให้มันดำได้ก็ดี
ถ้าหนูแปดสิบหนูก็ปล่อยแล้วค่ะแต่ว่าก็คือเราสระไปเรื่อยๆทุกวันเนาะเพราะว่าเรายังไงก็ต้องสระผมพอ
ครับ ต้องครับ
พอเขาใช้ตั้งแต่ห้าสิบอย่างเงี้ยปัจจุบันบางมีน้องคนนึงไม่มีผมหงอกเลย
ครับ
ดำแบบดำสวยมีมีผมหงอกอยู่ประมาณสี่ห้าเส้นแหวกเจอนิดนึง
ธรรมชาติ
แต่พอดีหนูทำตรงนี้อุ๊ยมันมีหลักฐานอะเราก็เลยต้องเก็บ
ใช่ใช่ใช่ครับต้องต้องเก็บถูกต้องแล้วฮะอย่างอย่างน้อยนี่
ค่ะ
ให้เขาสอบถามได้อะไรอย่างนี้ปากต่อปากเสียงก็บอกเออยาตรงนี้ตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นเรื่องดีฮะเนี่ยช่วยคนบางรายเนี่ยอายุยังไม่เยอะอยู่ๆเอ๊ะ
ใช่ บางทีเขาไปโดนแชมพูที่หลอกขายค่ะเขาก็ไลน์มาหาหนูเลยนะคะแล้วเขาก็ส่งรูปผลิตภัณฑ์นั้นน่ะมาให้ว่าเนี่ยหนูใช้ยี่ห้อเนี้ยหนูต้องทิ้งหมดเลยเพราะว่าใช้แล้วมันคันแล้วมันคันเป็นแบบเป็นตุ่ม
ครับ นะบางทีมันกัดกัดศีรษะด้วยนะผิวหนังบางทีมันคันแล้วเกามาเกาไปกลายเป็นรังแค
ใช่ เพราะว่าเพราะว่าหนังหัวเราอ่อนอ่อนกว่าผิว
ถูกต้องครับ
ผิวหน้าผิวตัวไม่งั้นจะมีผมปกคลุมทำไมใช่ไหมคะคุณอา
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ามันอ่อนมากเลยพอโดนแรงๆหน่อยมันจะคันเวลาคันทรมานเนาะ
ทรมานนะเกาด้วย
แสบเป็นแผลเลยอะหนูเคยเป็น
เป็นนะเป็นนะ
เดี๋ยวไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะดีใจมากเลยเหมือนฟ้าประทานนั่งนั่งทำงานอยู่อุ๊ย ผมฉันมีรากผมด้วย <laughs> กลับแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะค่ะ เดี๋ยวได้รูปน้องก็จะส่งให้อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง อยากได้รูปชัดๆแบบ close up ไงเพราะว่าที่บ้านจะไม่มีแบบกล้อง close up